ผมโกเบิร์ต ทนงศักดิ์ พิทักษ์วงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสเขตอำเภอทุ่งสงในนามของพรรคไทยภักดีครับ เป็นคนมีจิตศรัทธาผมเคยทำงานให้กับสังคมชอบช่วยเหลือสังคมเป็นเนืองนิดครับ ผมเชื่อและศรัทธาในคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเพราะคุณหมอวรงค์รักชาติรักศาสนารักพระมหากษัตริย์อุดมการณ์เดียวกับผมเลยมั่นใจและตั้งใจที่จะอยู่ในสังกัดของพรรคไทยภักดีครับ ผมอยู่ในสังคมมีแต่ต้องการจะพัฒนาบ้านเมืองเราให้ดีขึ้นผมชอบที่จะสร้างที่จะทำที่จะก้าวนำเพื่อการพัฒนาให้สังคมบ้านเราเมืองเราให้ถึงพี่น้องประชาชนทุกคนครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนจำไว้ด้วยนะครับโกเบิร์ต ทนงศักดิ์ พิทักษ์วงศ์ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องด้วยตัวและหัวใจเชื่อใจมั่นใจช่วยกันมาทำทุ่งสงให้ดีกว่านี้ครับไม่รู้จักก็ทักได้เป็นคนของประชาชนครับ